อยากจะทราบว่าทำไมหมีต้องส่ายหน้า 1 2 1 2 <laughs> เอาเงียบนี่ เฮ้ย อย่านะมึงเฮ้ย หมาป่าโชว์จะดุมาก เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม อุ้ย ดุสุด กลัว ไม่เอาแล้วกลัว ขี้เกียจสุดเลยนะนอนอย่างเดียวเลย มองอะไรอ่ะ กลัวสุดกลัวโสดกลัวโสดไหนนี่มา ฮะ ถ้ากัดไปที่มือขาดเลยเนี่ยแต่พอดีไม่กลัวไงพอดีโชว์เสือไง นะ เฮ้ย นี่เป็นหมาแก่หมาแก่ภาษาเวียดนามอยู่หมาขี้เลื้อนเป็น หมาจิ้งจอก มีแต่ของดุๆทั้งนั้นน่ะ มันอยากดุมาไง โอ้โหสุดยอด นั่น ดูตัวเล็กมันจ้อง เฮ้ย ไหลแรงเกินไป กลัวสุด เอ้ยกลัวสุด นั่น นี่สเต็ปนี้ถ้าเป็นคนนี่ถือว่าเอาเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเอาแต่ในบ้านแบบโอ้ปล่อยออกมานี่ หงอเป็นหมาขี้เลื้อนเลย นั่น โหสุดโหสุดโหสุด อะไรอ่ะ กลัวจังเลย ใช่ เอาแรปหน่อยสเต็ปหน่อย นี่ถ้าคนไม่รู้เดินผ่านเนี่ยจะมีรูเนี่ย ยื่นมือมาข่วนแมป งานเราอะ แรปหน่อย สุดยอด โอ้ มันจะน่ากลัวเขาบ้างไหมเนี่ยฮะ เอาน่ากลัวหน่อยสิ ว้า จะเอาให้ได้เลยเนี่ย เอ้ยมานี่มา มา เนี่ยเนี่ย มาละ สุดยอด อาปากกว้างสุดถ้าคาบหัวนี่คาบหมดหัวเลย หมีเนี่ยจะ เบรกแดนทั้งวัน สเต็ปหัวโยกสุด สองตัวอีกตัวนึงไม่ค่อยเต้น เอาโดนหน่อยดิ อันนี้โยกโยกโยกหัวหน่อยโยกหัวหน่อย ทำไมฮะ เนี่ย เออ จิ้มตาบอดซะนี่ <laughs> หน้าสเต็ป ควรหน่อยควรหน่อย เออยังจะเคยมือขายโอ้ยไม่ใช่ นั่น น่ากลัวสุดน่ากลัวสุด ดูเขี้ยว นี่เธอกัดโอ้โหกลัวสุด อุ้ย ตัวนี้เชื่องเอานิ้วหายอีกแล้วไม่ใช่ นั่น นี่เห็นอยู่นี้ดุเนี่ยครับ มือยื่นมาขาดเลยหายไปเลยเนี่ย เอาไอ้นั่นไม่ใช่นะมันไอ้ตี ไม่ใช่สัตว์ ฮะ
ไปยิ้ว
ไปไหน ไปเยี่ยวไม่ได้
จอดตรงนั้นอ่ะ
เมื่อกี้ฝรั่งเดินมา3 คนฮัลโหล โอเคแล้ว